สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้เฮามารีสอร์ทเปื่อนครับเนี่ย <laughs> เนี่ยครับรีสอร์ทเปื่อน เปื่อนบ่อยู่ครับ เปื่อนบ่ฮู้ไปไหนครับพอดีผมไปทำภารกิจมาไปต่อทะเบียนรถมาครับ ก็มาหันมาป้าวอยู่แถวๆนี้ครับโอ้โหกล่องมาเลยบลาคิดว่าคงจะขอกินสักหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะจัดการมะพร้าวครับ โอ้โหให้เรามีของกินแล้วครับ งานนี้ <laughs> อ้าว มาพอกันครับมาดูกันครับ <laughs> เราจะกินมะพร้าวมะพร้าวกันแล้วครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่อยู่ แต่เพื่อนคงจะตัดไว้ให้เรา <laughs> แต่ให้รู้สึกว่าข้างในเขาคงจะแก่นะครับ <laughs> กินแต่น้ำอย่างเดียวครับคุณผู้ชม <laughs> เอากินน้ำดีกว่าครับ โอ้โห สุดยอดครับฤดูแล้งได้กินได้กินน้ำมะพร้าวครับฤดูแล้งได้กินน้ำมะพร้าวในสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โห ดูข้างในก่อน โอ้ ข้างในเนี่ย แข็งโป๊ก <laughs> ไม่กินไม่ได้ เอาละครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนครับสำหรับบรรยากาศแถวแถวรีสอร์ท <laughs> เพื่อนๆ <laughs> นี่ครับ วันนี้เราเอากีตาร์มาด้วยครับนี่ คิดว่าจะมาร้องเพลงสักสองสามเพลงเนี่ยครับ ดูครับดูบรรยากาศ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ